Vậy tại sao em gieo vào tim này xót xa? Chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như người thứ ba. Đừng nhìn anh đôi mắt cất sâu ở phía sau, những lừa dối đã bấy lâu em ơi. Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi. Khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất.
สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเกม RoV นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น รูน พลังชีวิต 200 นะครับกับพลังโล่ที่ผมเคยบอกนะว่าถ้าเราต้องการความถึกเนี่ย มันจะเล่นได้ไหมเพราะว่า Hayate เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเวลาเราเล่นเราต้อง เล่นได้หลายรูปแบบซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็อัดแยกมานะครับ <laughs> คือ เล่นไปก่อนแล้วอัดแยกนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเป็นยังไงนะก่อนก็ไปแท็กเลนกลางก่อนนะครับผมก็ รูนที่ใช้ก็จะเป็นรูนพลังชีวิต 200 นะก็จะมีตีไว 19% ประมาณนั้น ตรงกลางก็นัวเหมือนเดิมนะครับต้นเกมไม่มีอะไรมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า damage มันจะเยอะไหมซึ่งของเนี่ยผมก็จะเล่นเซตที่ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วก็คือ ทารอนกับออมิอาร์มนะมันจะเพิ่มความแรงนะแล้วก็จะได้เลือดนิดหน่อยนะก็คือ พอๆกับฟอสเคปเลยแล้วก็เล่นเป็นขวาน slow นะเดี๋ยวเรามาดู damage ตรงนี้ซึ่งฉากเนี้ยทุกคนคิดว่ามันไม่มี damage เว้ยดู <laughs> มันเน้นมากนะครับไปโดนไอตัวของโจ๊กเกอร์เกือบตายนะตรงนี้นะก็ เราก็ไปแท็กเลนตามสไตล์นะก็คือเราไปแท็กกลางแล้วก็ขึ้นบนเราจะได้ตังค์เยอะมากนะครับแล้วก็ให้ mage เดินเรา มาดูจังหวะนี้กันเลยนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ย ผมก็เวล4นะก็ต้องเดินมาตรงกลางหน่อยนะครับมาแท็กเลนเพื่อเอาตังค์นะ มาหลอกเนี่ยก็เปิดมาเลย <laughs> ไม่สนใจแล้วโอ้โหแก๊กแม่งก็ดึงเข้าป้อมแต่คือด้วยประเด็นที่แบบโจ๊กเกอร์เขาหิวนะเข้ามาปุ๊บ คือฉากนี้ผม ulti สวนเลยเว้ยเพราะตีเก็บ stack ครบละแต่ด้วยแบบความที่ Hayate มันปรับมาใหม่ damage ผมมันไม่พอนะฉากนี้ก็โดนปาดแตกไปหนึ่งที <laughs> คือถ้ามันเป็นแบบ patch ก่อนเนี่ยมันก็น่าจะไหวนะครับโอเคเนาะก็ กลับมาฟาร์มแล้วก็เดินไปเหมือนตรงกลางเหมือนเดิมนะ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นตรงที่แกล็กดึงโดน <laughs> ดูตรง minimap นะครับแล้วก็เสือกดูดพอดีโอ้โห ผมก็เลยแบบใช้จังหวะนี้แบบโอ้โหรีบไปมากนะครับแล้วก็ ulti สวนทันที purify ทันทีนะผมก็ได้เป็นหนึ่งตัว คือจะบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยแก๊กเขาไม่ควรจะเล่นนะถ้าเป็นแบบคนอื่นเขาอาจจะไม่มานะ <laughs> แต่คือเป็นผมก็เลยแบบรีบไปนะครับแล้วก็อีกอย่าง ไอแรดเนี่ยถ้าผมไม่มี purify เนี่ยเขาไถผมสวนแตกเลยนะแต่คือเขากัก ulti ไว้ครับประมาณว่าเหมือนว่ารอผม ulti นี่แหละเขาก็เลยแบบสวนแต่พอดีเอิญว่าผมเนี่ยมี purify ก็เลยรอดมาได้นะครับ ก็ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็นัวกันข้างล่างนะเป็นฉากที่จะแย่งมังกรกันครับสตาร์บินไปแต่ไม่แตกนะก็ แตกแทน <laughs> เป็นฝั่งผมที่แตกไปแทนนะครับ แต่ก็พยายามที่จะเข้ามาต่อยนะ ผมพยายามออกเลยจังหวะนี้ผมรู้เลยว่าเขาจะ flicker เข้านะครับเพราะเขายังไม่ใช้ flicker ไปนะ นี่ไงเห็นไหม ใช้จริงๆด้วยเห็นไหม โดนเลยนะครับ คือตอนเนี้ยป่ามันไปเล่นตรงเลนล่างเว้ยเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมย้ายลงไปลงข้างล่างนะ แล้วปล่อยผมมาหลอกแล้วก็ ไอตัวของแรดนะครับเล่นข้างบน 2-3 ตัวนี่แหละ ตอนนี้ก็ประมาณ5 ทีก็6-8นะก็โอ้โหนัวอยู่นะ เพราะว่าต้นเกมนี้ก็ใส่ยับอยู่นะครับทารอนผมยังไม่ได้ตอนนี้ก็พยายามเล่นอยู่ ถ้าได้ทารอนมาอาจจะแรงกว่านี้นะครับเนื่องจากผมเนี่ยเอารูนพลังชีวิตมาเราจะได้ความเร็วมาประมาณ75เราจะได้ปาดาวกระจายได้สัก7 ดอกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2:00 นะครับก็อาจจะเสียงง่วงๆหน่อยนะเดี๋ยวผมก็จะพยายามอธิบายการใช้ skill กับ item นะ skill ก็จะแรงมากๆในประมาณ late game ต้นเกมก็ลำบากนิดนึงแต่ได้ความถึกมานะในต้นเกมเพราะว่า rune 200แป๊บนึงนะ <laughs> มันบอกกันอีกแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรตรงเนี้ยคือรู้สึกว่าจะเสียด้วยซ้ำไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เห็นไหมโล่ผมเด้งแบบรัวๆมาหลอกปาดแรงมากนะครับเนื่องจากเขาออกของลมสีแดงนะ ของลมสีแดงเนี่ยมันจะบวก damage นะแล้วเขาน่าจะเอาเจาะเกาะร้อยมานะผมคิดว่า ไม่งั้นเนี่ยเขาจะปาดไม่แรงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อเลยว่าโล่เนี่ยกับไอ้พลังแฝงสีเขียวเนี่ยมันเข้ากันได้มากนะครับเพราะว่าโล่เนี่ยจะ กัน damage ให้เรานะครับเนื่องจากถ้าว่าเราโดนแบบ damage poke แรงๆอย่างโจ๊กเกอร์อย่างแรดเนี่ยผมก็เลยเลือกที่ใช้นะในเกมนี้ แล้วก็อีกอย่างเลือด200เนี่ยมันมีผลมากเพราะโจ๊กเกอร์เนี่ยเขามีโอกาสฆ่าเราตายถ้าเราไม่ออก Frost Cape ถ้าเราออก Frost Cape เนี่ย damage เราจะหายมากจังหวะนี้ต่อ damage ให้เพื่อนไป <laughs> ทำให้เพื่อนเนี่ยเก็บ triple kill ไปได้นะครับ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดอย่างที่บอกนะครับก็ สวยอยู่นะครับจังหวะนี้ ถือว่าดีมากนะครับผมรู้สึกว่าผมทำดีมากนะ แต่คือถ้าเตะ patch เก่าอ่ะผมจะเก็บ3ตัวรวดได้นะเพราะว่ามันจะได้ damage บวก70แล้วก็บวก2ต่อเลเวลซึ่งตอนเนี้ยเลเวลผมมันประมาณสักเท่าไหร่วะถ้าดูใน map ประมาณ9ใช่ไหม2 9เท่าไหร่18นะ18บวก70ก็72ก็เท่าไหร่อ่ะก็เผลอๆอาจจะสัก80 90นะครับ damage ผมอาจจะเพิ่มมาเป็น90นะครับประมาณนั้น เห็นไหมตอนนี้มันคือขาด damage แก๊กมันก็แบบแม่นชิบหายไปวะ คือมันแม่นมากหลังเกมนะครับ ไปดึงโดนแทงแล้วแบบเข้าป้อมแล้วผมต้องไป มาหลอดแบบเขากล้าเล่นมากนะตอนนี้เขาเล่นเป็นสายคีนะผมจะบอกก่อน ปาดแรงชิบหายนะครับสายคีก็คือเขาคิดว่าแบบ Hayate มันถูก nerf มาขนาดนั้นแต่ว่าเขาเผอิญมาเจอผมที่เล่นสาย ไม่ Frost Cape ดิน่าจะเป็นออมมี่อาร์ม <laughs> คือพลาดมากมาเจอออมมี่อาร์มผมแล้วแตกแน่นอนนะถ้าเจอออมมี่อาร์มเพราะว่ามันแรงมากนะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราโดน poke อย่างนี้เรื่อยๆถ้าเราไม่มีโล่นั้นเรามีโอกาสแตกเยอะมากนะครับ แล้วเราแม่พลังแฝงสีเขียวกับ รูน200มาแล้วเราออกมาเป็นออมมี่อาร์มเนี่ยโอกาสแตกสูงมากเราแนะนำ นะครับเราแนะนำเลยละผมแนะนำ <laughs> ผมแนะนำนะครับให้เอามาเป็นรูนพลังชีวิต200เวลาเจอตัวพวกนี้นะเพราะว่ามันเสียอะไรไม่เยอะนะครับอย่างเสียความเร็วในการโจมตีไปสักประมาณ7%นะครับก็คือหายไปต้นเกมเฉยๆนะยังไงมันถูกล็อกไว้อยู่แล้วนะครับก็คือ0 75 150นะฮายาเตะอย่างที่บอก ก็ไม่มีอะไรมากจังหวะนี้ก็ได้คิวมาหลอกไปนั่นแหละ <laughs> มันไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นนะมาหลอกก็คือเขาเล่นปาดแรงก็จริงแต่ถ้าเขาโดนแบบผม เขาเรียกว่าไหลทีนึงก็คือแตกได้เลยนะครับ แพนด้ามา แพนด้ามาทำไมฉากนี้เหมือนจะ ulti ไปแล้วด้วยนะครับ ก็ไปฟาร์มมันต่อเลยกันตอนนี้ก็ได้มาเป็นออมิอาร์มต่อไปก็น่าจะได้เป็นขวาน slow ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เลือดแล้วก็ความ slow ในการปั่นป่วนนะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียการ slow นะครับ คือผมตอนนี้ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัว Hayate มันเอาคีขาวออกถ้าเอาคีขาวออกเนี่ยจะเล่นไม่ได้เลยนะ Hayate เนี่ย แล้วก็ กลัวมันแบบ nerf ไอตัวขวาน slow ในนี้มีแรดนะเห็นแหละผมล่อเขานะก็คือผมพยายามแบบโยกเมื่อกี้ เกือบแตกถ้าเป็นแบบ patch เก่านี่คือหายนะเมื่อกี้ damage ผมน่าจะสุดนะเมื่อกี้ ตรงนี้ก็โดนหรือเปล่าไม่โดน ก็ไปฟาร์มมันต่อแล้วกันนะครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้ทำดีมากนะซิลทำดีมากนะครับก็คือรอจังหวะใจนิ่งมากครับผมก็เข้าไปลาสสักตัว <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้สักตัว <laughs> พยายามไปลาสแต่ไม่ได้แล้วแบบมาดึงโดนตรงนี้ ผมตัดสินใจตรงนี้นะก็คือ กะจะตีฟรีอย่างเดียวเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบการปาของผมมันยังไม่สุดนะครับมันไม่มี slow มันปาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเดินโยกได้สบายแล้วเขา ยิ่งตียิ่งเดินไวประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็เลยแบบฟันฟันฟันไม่ฟันเลยตี ปาดาวกระจายแบบรัวมากเอาเลยวัดกันไปเลย <laughs> เพื่อนแตกไปตัวหนึ่งนะครับก็เลยตีสดไปเลยตีสดก็แรงนะมันเก็บ stack เพราะว่าตอนนี้ผมตีไวมาก คือแบบเกมนี้ผมบอกเลยว่าเหอะแป๊บเดียวก็บวกกันอีกแล้วนะ ตรงนี้ก็น่าจะคิวไอตัวแพนด้านะครับ ก็เสีย ulti ไปนะแต่ก็คุ้มนะครับได้มา100กับ cooldown 30 วิ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ได้อยู่นะครับเพราะไม่ค่อยได้บวกกันอยู่แล้ว สังเกตตรงกลางเอาไว้นะผมมีอะไรจะบอก สังเกตเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ตี 2โคตรง่วงเลยว่ะต้องมาพากย์เสียงใส่นะครับเดี๋ยวลงคลิปไม่ทัน มาหลอดแม่งพิมพ์เลยขอ1-1 <laughs> ผมจะให้ที่ไหนล่ะพลังหมาหมู่สิครับรออะไรไปดิครับ อะไรละ1-1กับใคร1กับผมหรือไงฮะท้าผิดคนหรือเปล่า เอ็นดูมากนะครับแต่มันปาดแรงเว้ยคือมันได้ตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับได้ตัวของแก๊กอะ นี่ไงเห็นไหม แรงมากนะครับ คือผมก็แบบไปฟาร์มต่อเลยนะแต่ว่า มาให้ดูนะตรงนี้นะคือฉากเนี้ยผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ rune มันทำงานตรงที่แบบมันอึดไว้ผมได้ขวานมาพอดีมาดูมันเหมือนเรามีฟอสเคปกับไอ้นี่พร้อมกันเห็นไหม คือแม่งจ้ำทีเดียวไม่แตกนะครับคือปกติโดนจ้ำอย่างนี้คือน่าจะแตกนะถ้าเราไม่มี rune พลังชีวิต200นะครับ บวกกับออมิอาร์มที่มัน buff มาใหม่ให้มันได้เลือด600นะครับ ก็ ขอบคุณออมิอาร์มที่ช่วยชีวิตผมไป <laughs> กับ rune พลังชีวิต200นะครับเคลียร์ป่าให้หมดนะมีมูลาดเราไม่ควรจะเล่นนะครับอย่างที่บอก มูลาดนี่เป็นตัวน่ารำคาญมากเวลามันมี stack ที่คล้ายๆสเต็กถุยไม่ใช่แล้วนะครับ มุกอะไรของกูเนี่ย เห็นไหมดาร์ฟตัวดีนะครับโจ๊กเกอร์เล่นไม่ได้เลยคือแบบสไลด์แทงเจอซาต้าบินสวนแตกเลยนะครับ ต่อไปก็ได้เปรียบขนาดนี้ก็เอาคองนะครับ เอาคองเสร็จก็ไปเล่นพลาดเสีย buff คองฟรีๆนะตัวผม ก็ดูกันเองแล้วกันนะว่าเล่นพลาดยังไง คือไม่อยากจะเกริ่นเยอะคือผมเนี่ยมัน พลาดมากๆนะ ดูกันเองแล้วน่าจะพลาดแบบฉากใกล้ๆตรงนี้แหละคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดนะ ซาต้าเขาเล่นตรงนี้นะผมก็ได้มาเป็นคีพอดีไง ซาต้าเล่นปุ๊บเขาได้แหละแต่ผมไปตามเขาทำไมก็ไม่รู้นะครับเห็นแพนด้าตรงนี้ไว้ผมก็เลยแบบ กันไว้ก่อนแล้วทีเนี้ยผมไปไล่มันเพราะ stack มันบนหัวมันจะครบแล้วไง แต่มูราดเขาซ้อนหลังไว้ผมก็โดนสไลด์หนอนใส่ก็ล่วงเลยดีครับ พลาดมากนะไปเล่นอย่างนี้ <laughs> อย่าไปทำตามนะครับทุกคน ได้แล้วก็ออกดีกว่านะครับ ก็เสีย buff Dark Slayer ฟรีๆนะครับ ต่อไปพอเสีย buff Dark เสร็จปุ๊บผมก็มาเอามังกรใหญ่เพื่อที่จะได้อัตราคิ10แล้วก็เจาะเกราะ15นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาหลอกก็โดนดึงออกมาก็เปิดทันทีไม่หนีด้วยนะ <laughs> มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ตัวนี้เจอฟอสเคปของผมเอ้ยไม่ใช่ดิเอามิอาร์มผมเข้าไปแตกทันที มันแรงนะเอามิอาร์ม ผมมี buff แดงด้วยไงก็ slow คล้ายๆฟอสเคปแล้วตอนนี้ ไม่ต้อง slow มากก็ได้ครับเดี๋ยวแผ่นเนี้ยคือถ้าไม่เจอซูเปอร์แมนอ่ะไม่ต้องออกนะฟอสเคปผมแนะนำซูเปอร์แมนเนี่ยมันจะโดน slow เราไงเวลาเราออกแต่ว่า ตานี้ไม่มีซูเปอร์แมนไม่ต้องรู้จะออกมา slow ใครมากมายนะ slow ให้ปลาแม่นก็พอนะครับ คือถ้าผมเล่นสายเนี้ยมันจะสามารถตีฟรีได้นะแล้วก็ตีฟรีแรงด้วยนะครับเพราะว่าเวลาผมสไลด์ทีแล้วก็ตีเนี่ยแรงมากเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะคือมูราดมันเข้าผมแหละแต่มันเข้าพลาดมันก็เห็นไหมผมสไลด์มาตี2ทีนะครับหายไปครึ่งหลอด หายไปครึ่งหลอดเลยนะ ผมก็รอจังหวะเลย โจ๊กเกอร์น่าจะ ulti ใส่ไอ้ตัวนี้แหละผมคิดว่าเห็นไหมผมก็โดดสวนเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าเขา ulti ใส่เราเนี่ยเราไม่ตายแน่ๆครับเพราะผมมีไข่นะเขาเลยตัดสินใจฆ่าซาต้าไปก่อน แต่ฉากขึ้นบ้านตรงนี้ผมพลาดมากนะครับก็คือ ยังไงอ่ะมันเล่นพลาดตรงที่ผมสไลด์เข้าไปเพื่อเก็บไอตัวของแบบมวยไทยไงเห็นไหมตรงนี้ผมตีฟรีเลยนะผมเน้นตีฟรีเลย ตีแล้วผมแบบ ปาดาวกระจายนะครับแล้วตีคือแบบมวยจะตายแล้วนะครับผมก็แบบสไลด์ไป เนี่ยเห็นไหมไม่สไลด์ดิผมเดินเข้าไปตีเพราะถ้าผมสไลด์ไปผมน่าจะรอดนะแต่ผมคือเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ได้แพนด้ามาตัวหนึ่งแต่มาหลอกเขาปาดผมด้วยพลังขีกับดาบแดงไว้มันติดขีประมาณ 2,000 นะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าจริงหรือเปล่าประมาณ 2,000 แหละถ้าจำไม่ผิด คือรู้สึกว่าเกือบโดนจบบ้านนะเกือบโดนพลิกจบนะครับก็ดีนะที่แบบ creep เราดันสูงนะครับก็เลยรอดมาได้แล้วเป็นมาหลอกด้วยนะมันก็เลยดันช้าหน่อย มันตี creep ช้าหน่อยนะไม่ใช่อะไรหรอก ก็ตรงนี้แหละผมอยากจะไปลองของเขาแหละ มันบอกให้ออรอบสุดท้ายนะแป๊บนึงแล้วจะขับรถแว้นหาพ่อไงไอ้สัตว์ไอ้ ขออภัยเสียงเด็กแว้นนะครับต้องขออภัยจริงๆดึกแล้วตอนนี้ตี 2ยังมาแว้นกันอยู่เลย โอเคมาต่อเลยนะครับผม ด่าเด็กแว้นเสร็จหัวร้อนว่าชิบหายตี 2แล้วยังมาขับอยู่นะครับก็ตรงนี้แหละผมมาวัดใจกับเขาเว้ยก็คือ เขาคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะมี damage ที่จะแบบปิดสกอร์ได้นะแต่ว่าคือเขาลืมคิดว่ามีฮายาเตะอย่างผมนะ ตรงนี้แหละนะผมว่ามาเล่นกับไอ้แก๊กเว้ยคือมันอะยืนพิมพ์อยู่ผมคิดว่าดูนะคือมันบอกว่าท้าแบบไม้หมดนะแก๊กแม่งดึงเลยแล้วผมตบแม่งเลย <laughs> เห็นไหมแล้วแบบสไลด์ตีไป3ทีร่วงเลยครับ มาท้าผิดคนแล้วแบบมาท้ากำลังพิมพ์แล้วแบบแก๊กแม่งเดินมาพอดีจังหวะแบบซิทคอมมากนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเก็บไป3นะ แต่เสียไป1นะครับทีมผมก็4-2ครับน่าจะปิดสกอร์ได้แหละเพราะมีซาต้าอยู่นะครับ ฉบเฉี่ยวเข้าไปซาต้าผมก็ปั่นสวนมา น้องแพนด้าไม่มี ulti อดจำอ้าวผมเลย ซาต้าบอกกูเอาในป้อมเลยดีไหม <laughs> โอเคก็น่าจบแหละผมคิดว่านะครับ ไม่น่ามีอะไรมากตรงนี้ เพราะว่าทีมผมเนี่ยดับตัวดีแล้วก็เล่นกันดีมากนะครับเกมนี้ ก็คือเดินเกมมันไวมากนะครับแล้วผมก็ออกเป็นสาย damage คือถ้าไอ้มาลอดเนี่ยมันออกเป็นสายแทงเต็มตัวมันอาจจะแทงได้นานกว่านี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู damage กันเลยว่าได้เท่าไหร่นะผมคิดว่าน่าจะได้แสน up ตาเนี่ยเพราะว่าผมเล่นเป็นสาย damage เนี่ย แล้วมันเจอมาล็อกด้วยนะครับก็ MVP 11 นะ 11.9 นะครับฆ่าไป 11 ตัว ก็ damage ประมาณ 160,000นะผมโอเคเนาะประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นเป็น rune อะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมหรือว่าใครอยากเล่น rune อะไรก็คอมเมนต์เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม